กด1มานะคะใบที่1จ้ะ โอ้ได้ไพ่แบบนี้ไพ่แบบนี้มีข้อดีและมีข้อเสีย ข้อเสียคือสัปดาห์นี้คุณจะใจร้อนเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็ alert เดี๋ยวก็ร้อนรนบางทีร้อนรนบางทีรีบบางทีทำนู่นทำนี่ปุบปับอะไรที่คิดอะไรที่วางแผนเอาไว้ไม่ได้คิดหรอกไม่ได้เป็นไปตามแผนหรอกนะคะจะมีอะไรแบบรีบๆเนาะ อย่าใจร้อนนะกระแทกประตูดังปึ้งปึ้งเนี่ยบางทีเนี่ยจะเอาชนะให้ได้ เขาไม่คุยก็อยากคุย เขาไม่ซื้อก็อยากขาย เขาไม่อยากจะเคลียร์ปัญหาก็ไม่รู้จักรอ บางทีสัปดาห์นี้ถ้าปากไวใจร้อนปัญหาเยอะนี่คือข้อเสียเนาะข้อดีคืออะไรรู้ไหมข้อดีคือจริงๆถ้าคุณรู้จักพูดรู้จักใจเย็น มีคน support ช่วยเหลือมีคนพร้อมช่วย บางทีไพ่แบบนี้มันหมายถึงคนที่ดื้อด้วยนะตัวเองดื้อไหม นะคะดื้อไม่ดื้อกดหนึ่งมาก่อนเนาะประตูยังไม่เปิดถ้าเกิดใจร้อนนะเพราะฉะนั้นถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม บางคนจะใช้คำพูดว่าบางที ถ้าแบบเป็น feel กะล่อนหน่อยก็แถไปเรื่อยแถไปเรื่อยถ้า feel ดื้อนิดนึงก็อยากจะเอาชนะไม่ยอมแพ้เป็นไหมนะคะถ้าเป็นต้องใจเย็นแล้วนะคะประตูวันพรุ่งนี้ก็ยังเปิดอยู่แต่ค่อนข้างจะงานเยอะสัปดาห์นี้ปวดหัวนิดนึงตั้งแต่ 31/1 ไหนจะงานไหนจะเงินไหนจะปัญหาวุ่นวายไหนจะเรื่องส่วนตัวไหนจะเรื่องลูกเต้าปวดหัวหลายอย่างนะคะถ้าอยู่ในสถานที่เสี่ยงๆก็ต้องพร้อมนะต้องพร้อมที่จะลุยต้องพร้อมที่จะเดินทางอย่าใจร้อนเนาะบางทีมันจะมีคนที่ทำให้เราหงุดหงิดด้วยแหละไม่ใช่เราหงุดหงิดอย่างเดียวหรอกใช่ไหมจ๊ะนะคะมีดวงต้องไปหาหมอมีดวงต้องเจอใบสั่งมีดวงโดนตำหนิและเป็นตำแหน่งหัวหน้าด้วยคนทำงานประจำสัปดาห์นี้บางทีจะเจอหัวหน้าบ่นจะเจอคนจ้องจับผิดจะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกเครียดและอึดอัดบางทีหัวหน้าก็กดดันเราเหมือนกันอ่ะเนาะนะคะนะประตูแฟนก็ถามว่าเปิดไหม แฟนเจ้าชู้ปะแฟนขี้น้อยใจไหม แฟนจิกตามเราหรือเปล่าบางทีแฟนไม่ค่อยเชื่อใจเราสักเท่าไหร่นะและบางทีแฟนก็อาจจะมีนอกมีในมีความลับกับเราด้วยมันแล้วแต่กรณีนะแต่บางทีแฟนเขาก็เป็นคนที่ดีอยู่ในศีลธรรมแต่ข้อเสียคือขี้ใจน้อยนะคะนะฐานดวงบริวารลูกเต้าสัปดาห์นี้เหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ลูกป่วยนะคะงานที่เราให้เขาทำเนาะหรืออะไรที่เราคาดหวังจากเขาบางทีเขาทำไม่ได้แบบ 100% สิ่งที่เขาทำช่วงนี้เขาจะมีเรื่องน้อยๆด้วยแต่ตัวเองก็น้อยด้วยเหมือนกันเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องซุบซิบนินทาด้วยไหมหรือจังหวะช่วงที่ผ่านมาผู้หญิงคนนึงทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเรื่องลับๆเรื่องที่บอกใครไม่ได้นะคะนะบรรยากาศมันแอบอื่นๆนิดนึงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือช่วงที่ผ่านมาบางคนก็ยอดขายไม่ค่อยดีเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกเครียดแต่ถ้าใครถือศีลวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในศีลธรรมอันนี้โอเคเนาะแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ตกอกตกใจเรื่องไม่คาดคิดเรื่องไม่คาดฝันมันก็มีเข้ามา งานก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ 100% ที่ผ่านมานะเอาสัปดาห์นี้เวลาฟังต้องฟังแบบใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแย่จังเลยเนาะนะคะนะอ่ะ จะบอกว่าใบที่6ไพ่ดีเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ใกล้ๆเนี่ย โดยเฉพาะช่วงวันที่2ประตูดวงเปิดแบบ happy เพื่อนเก่าบรรยากาศเก่าของขวัญของฝากทำบุญไหว้พระเจอคนช่วยเหลือหรือเราไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังจะไปเป็นอาสาสมัครเป็นทำอะไรยังไงกับใครหรือจะจัดการเรื่องงานแบบไหนคิดเอาไว้ในใจเลยว่า 1-2 อาจจะเครียดเรื่องคนอาจจะปัญหาเยอะนิดนึงแต่วันที่2ประตูเปิดแล้วจ้ะนะคะนะเรื่องวุ่นวายสัปดาห์นี้ต้องเจอเรื่องวุ่นวายละบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะทะเลาะกับตัวเองก็มีนะจ๊ะสัปดาห์นี้บางทีเจอคนวุ่นวายอย่าไปยุ่งเรื่องของใครไพ่ใบนี้บางทีปัญหาเรื่องของคนอื่นถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นนั้นเหนื่อยแต่ถ้าจำเป็นต้องทำงานดีลกับคนสัปดาห์นี้ก็เผื่อใจไว้เลยว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่3นะคะวันที่4ประตูเปิด เดี๋ยวก่อนสิ1 2 3 4นะ ประตูวันที่3ประตูเปิดวันที่4ประตูปิดวันที่5ประตูเปิด วันที่6เปิดตู้เงินรับทรัพย์ไพ่ผู้ชายมารอในอนาคตนะคิดถึงผู้ชายหรือถ้าทำงานที่เกี่ยวพันกับผู้ชายเยอะๆหรือกำลังจะไปคุยงานดีลงานหาในทุนหาคนช่วยเหลือต้องรีบลุยเลยนะคะเรื่องวุ่นวายเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าวันไหนประตูแห่งความวุ่นวายเปิดก็ระวังนิดนึง และตบท้ายด้วยข่าวดี สัปดาห์นี้คุณจะได้รับข่าวดี คนที่รักเราชื่นชมเราเชื่อมั่นในตัวเราเขาก็ยังรักในตัวเราอยู่เนาะคนค้าคนขายขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างก็ยังขายได้อยู่นะคะเนาะระวังทะเลาะกับแฟนนะเหมือนจะมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งหน่อยหรือแฟนอาจจะป่วยนะคะ แต่ถ้างอนกันก็จะกลับมาดีกันประตูงานได้ไพ่ตึกถล่มสัปดาห์นี้ เจ้าชะตาได้ไพ่ใจร้อนประตูงานได้ไพ่ตึกถล่มทำงานอะไรก็แล้วแต่พ่อบ้านแม่บ้านก็ถือว่าเป็นงานเนาะ ช่วยงานเขาเล็กๆน้อยๆก็หมายถึงการงานด้วยเหมือนกันจะแบบไหนก็ถือว่างานถ้าไม่มีงานคือไม่ทำอะไรเลยนอนเฉยๆหรืองานของเราคือการนอนอยู่เฉยๆก็นอนไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่อารมณ์นี้นะอันนี้แอบแซวเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ประตูงานระเบิดระวังเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับงานที่ทำทะเลาะกับคนในที่ทำงานร้านปิดปิดร้านมีปัญหาเรื่องไม่คาดคิด เจอเรื่องวุ่นวายนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเรื่องของใครนะแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่มันอื่นๆมึนๆก็จะบอกเลยว่าสุดท้ายได้รับข่าวดีแหละ ห้ามออกจากงานมีฟีลออกจากงานแหละบางคนนะเนาะแต่ถ้าออกแล้วมีดวงที่จะมีคนมาชวนไปทำงานหรือได้งานที่สมัครไว้เป็นดวงข่าวดีนะคะมีปัญหาทะเลาะกับคนในที่ทำงานทะเลาะกับหัวหน้าอึดอัดใจเรื่องบริวารสุดท้ายจัดการแก้ได้อยากจะมีบริวารใหม่ก็มีด้วยเหมือนกันส่วนใครอึดอัดใจกำลังจะมองหางานใหม่หรือกำลังคิดจะหาอะไรทำให้กับตัวเองเพิ่มในนี้มันบอกว่ามันจะเจอลู่ทางนะคะที่เหลือก็ต้องไปจัดการเนาะตำแหน่งเจ้าที่ที่บ้านดีมากอาหารการกินไม่ขาดเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีถ้าไม่มีจะบอกเลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าที่เนี่ยบางทีเขาอยู่ที่บ้านเราเนี่ยแหละ ไม่จำเป็นต้องมีตั้งศาลอะไรก็ได้เพราะว่าพอบ้านเนี่ยก็จะมีเจ้าที่เนาะเขาจะมีคือมีคานมีปราสาทอะไรที่เขาอยู่ตาม step ของเขาเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะเสริมดวงให้มากขึ้นก็แบ่งบุญให้พระภูมิเทวาเจ้าที่ได้ ประตูเงินมันบอกว่าช่วงเนี้ย จะใช้จ่ายอะไรต้องคิดให้ดีประตูเงินยังปิดอยู่ ในนี้มันบอกว่าถ้าคิดว่าจะลงทุนอะไรเสี่ยงๆยังไม่เหมาะเพราะยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์ว่าจะโอเคดีหรือเปล่าด้วยถ้ามีใครมาชวนหรือมีลู่ทางดีๆเข้ามาก็ต้องดูให้ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเนาะแต่ติดขัดมีปัญหาจะมีคนช่วยนะโดยเฉพาะใครที่กำลังกังวลใจหรือกำลังหยิบยืมเรื่องเงินทองอยู่ มีคนช่วยจ้ะ เนาะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยบางทีมันสเปะสปะมันจ่ายเยอะคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินดีสัปดาห์นี้ก็เหมือนจะหงุดหงิดเรื่องเงินหรือมีเหตุให้ต้องจ่ายก็จะมีฟิลเสียดายคนที่บริหารจัดการเรื่องเงินไม่ดีเป็นเงินหมุนนะคะก็ยังหมุนได้อยู่เนาะ อ่ะนะคะโชคมีลุ้นนะเดี๋ยวบอกสื่อวันนี้สื่อโชคมา ในดวงมันบอกว่า บางอย่างไม่จำเป็นต้องคาดหวังอะไรจนเกินเหตุทำตาม step ที่ควรจะต้องทำตกงานไปสมัครงานติดขัดมีปัญหาเรื่องการค้าขายปรับปรุงรสชาติปรับปรุงตัวเองปรับปรุงเรื่องของการส่งของพูดคุยเนาะบางคนเนี่ยนะคะบางทีลูกค้าไม่มาหาลูกค้าไม่มาเจออาจจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาของเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับตรงนี้บ้างเหมือนกันเนาะ มานะคะถือว่าโอเคนะเรื่องงานเรื่องเงินวุ่นวายบ้างก็จัดการได้อยู่นะคะเรื่องความรักคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรงกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่บางทีลูกเต้ามาหาหลานมาหาแฟนส่งของมาให้ก็อิ่มเอมเปรมใจคนที่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักผิดระเบียบนะคะในนี้มันก็บอกว่าหงุดหงิดไม่รับโทรศัพท์ก็อยากจะไปหาอยากจะไปเจอถึงที่อารมณ์เราก็เอาแต่ใจเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังทะเลาะขัดแย้งคนมีปัญหาเรื่องรักซ้อนก็เป็นแบบนี้คนไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนช่วงนี้แฟนจะงอนเราเยอะนิดนึงพูดพ่อๆเขาหน่อยนะคะเนาะคนโสดแต่งตัวให้สวยให้หล่อเข้าไว้อย่าสเปคสูงอย่าคิดเยอะนะคะ ดูให้ดีเพราะอาจจะมี feel ที่พ่อม่ายแม่ม่ายหรือจะเจอคนที่ถูกใจใจมันคิดถึงผู้ชายผู้หญิงที่มีเงินถุงเงินถังแต่บางคนก็คิดเรื่องเงินเรื่องทองอะนะมันจะเจอเลือกให้ดีแล้วกันเนาะสเปคสูงมากเกินไปก็ไม่ดีบางทีก็แบบพบกันครึ่งทางแล้วกันไม่ทำให้เราเดือดร้อนก็ work เนาะ นะจ๊ะบอกไปแล้วใช่ไหมว่าประตูวันไหนไม่ค่อยดีนะคะสัปดาห์นี้สุขภาพระวังความดันระวังหน้ามืดอย่าลุกเดินนั่งเร็วนะคะหัวเข่าขาเหมือนจะมีปัญหาเส้นยึดเส้นตึงด้วยเนาะเตรียมรับมือกับความวุ่นวายนะโดยเฉพาะช่วงวันที่4ช่วงนี้ก็รีบๆเร่งๆเรื่อยๆนะคะอย่าขับรถเร็วนะ นะคะนะสวัสดีค่ะคุณออนจ้านะคะ มาต่อเนาะเวลาเราฟังแบบนี้ละแต่ไพ่ประตูมันขึ้นไพ่บุคคลนะช่วงเนี้ยคนน่ารักคนใจดีคนให้เงินนะคะคนที่ทำให้เราหงุดหงิดจ้องจับผิดคิดเยอะมีเข้ามาบ้างแต่ไม่เป็นไรสัปดาห์นี้เวลาไพ่บุคคลขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเราบางทีเราจะเจอกับคนเยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าเรา อยากได้งานได้เงินแล้วเจอคนน้อยๆคุยกับคนน้อยๆก็ไม่ค่อยดีอยู่ที่ step งานนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเจอก็ได้แค่ทักแชทบ่อยๆขยันพูดจาหวานหูดีจ้ะ นะคะจะเจอเรื่องไม่คาดคิดนะตัวเองนะคะโอเคปวดหัวเข่าใช่ไหมจ๊ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณบังออนเนาะเหมือนจะมีปัญหาเรื่องระบบเลือดด้วยนะ มาต่อนะจ๊ะดูแลสุขภาพตัวเองสักหน่อยระวังใบสั่งระวังค่าปรับด้วยช่วงนี้เนาะช่วงนี้จะเจอคนพูดไม่เพราะช่วงต้นสัปดาห์แต่พอกลางสัปดาห์ไปแล้วพี่หวานมองว่าผ่านปัญหาได้โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไปเรื่องจิตใจด้วยนะนะคะนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้ โทนน้ำตาล แล้วก็ เหลืองนวลหรือจะเหลืองไม่ต้องแบบสีนวลๆนะคะเหลืองนวลขาวนวลโทนสีอ่อนสักนิดนึงหรือสีน้ำตาลการทำบุญเสริมดวงใจบุญจ้ะ ใจบุญแบบไม่หวังผลแบบไม่คาดหวังนะคะบางคนเนี่ย เวลาทำอะไรเนี่ยไม่เคยหวังว่าจะได้อะไรจากใครเลยมันคุณก็จะได้ตอบกลับมานะ มันเหมือนแบบตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พอเจอปัญหาก็จะมีทางคนช่วยไพ่มันขึ้นมาเลยด้วย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนช่วยเหลือเห็นไหมอยู่ดีๆก็มีคนเอากระเช้ามาให้อยู่ดีคนก็มีคนดูแลเนาะคนไทยเป็นคนใจดีนะ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ดีเนี่ยก็พร้อมช่วยเหลือกันเต็มที่อะเนาะ ถือว่าดีมากเลยคนวันอาทิตย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันบางคนช่วยด้วยของบางคนช่วยด้วยเงินบางคนช่วยด้วยแรงช่วยแบบไหนก็ได้ นะคะคนไทยด้วยกันเนาะช่วยเต็มที่เลยส่วนใครที่หวังรอความช่วยเหลือจากใครคุณจะได้รับความช่วยเหลือจ้ะส่วนใครที่วางแผนไหว้พระทำบุญจะได้ไปเนาะการทำบุญไหว้พระสัปดาห์นี้แหละทำบุญโดยไม่หวังผลจะเป็นเงินเป็นของเป็นอะไรก็ได้ให้เด็กให้ผู้ใหญ่ให้ทุกคนให้คนในประเทศบ้านเราเนี่ยแหละช่วยเหลือกันนะคะอย่าลืมคนน่านด้วยนะได้ข่าวว่าก็น้ำท่วมเหมือนกันนะเนาะ มาต่อเรื่องโชคโชคได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาอันนี้ก็ตามวาสนาเก่าบุญเก่าแต่ถามว่ามีโชคไหมมีลุ้นโชคจากสัปดาห์นี้สื่อมาจากเลขบ้าน เลข629จ้ะ ขอให้โชคดีนะไพ่อนาคตไกลๆคุณได้ไพ่ Magician Magician นี่หมายถึงเรื่องไม่คาดคิด อาจจะเจอทางออกที่ดีกว่าเดิมก็ได้อาจจะได้งานที่ดีกว่าเดิมก็ได้อะไรที่ทำอยู่อาจจะต่อยอดดีๆให้กับชีวิตก็ได้หรือคุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์แบบไม่คาดคิดถ้าคุณรู้จักพูดดีๆเนาะเพราะฉะนั้นฟังมาเป็นไอเดียให้กับตัวเองนะดูแลแฟนหน่อยช่วงนี้เหมือนแฟนจะน้อยๆมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย นะคะโอเคมาชาววันอาทิตย์นะคะกด1ตามด้วยชื่อเล่นและคำถามที่อยากรู้จ้ะคุณพินคอฟฟี่บอกว่ามาให้กำลังใจพี่หวานขอบคุณมากจ้ะ